เอาดีครับ คู่นี้ก็ เปลี่ยนโซ นะ คือรองเท้าหนังดีๆแต่พื้น หมดสภาพแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะใส่พื้นอย่างดีของอังกฤษ การเลือกพื้นรองเท้าก็ต้องเลือกให้ เข้ารองเท้าด้วยนะ ถ้ารองเท้าทรงหล่อๆก็ต้องเลือกแบบ ให้มันหล่อๆนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคิ้วหนังไอ้นี่เป็นเป็นคิ้วพลาสติก คิ้วหนังมันจะทนแล้วมันก็จะคลาสสิกไงถ้าคิ้วพลาสติกเนี่ยมันจะกรอบ มันจะกรอบเห็นไหมกรอบแตก สำคัญนะตรงเนี้ย สำคัญมากเลย การเลือกรองเท้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด